นะครับมา สาบตามนี้ครับมวยไทยครับแม่ลูกหลานแพงใหญ่นี่แหละครับ อ่า วันนี้วัดกันแบบแม่ไม้มวยไทยครับวันมวยไทย พันสี่ครับหูอย่ากันนะหูอย่ากันห้ามกัน ใส่ซื้อน้ำมวย แดงนี่บักข่อหล่อครับน้ำเงินเสือกัน เออ โอ้เสือกัน บักข่อหล่อลุยอ้าว เออแม่ก็ขายมวยคุณขแมจริงๆมัน มัดเพียงควายมัน ทุบ ทุบให้อยู่ทุบให้อยู่ แม่ โอ้โห แฟนๆครับ แม่วันมวยไทยครับ แต่แฟนๆมองดูแล้วคล้ายๆคุณขแม โอ้คุบหนูคุบหนู เออ ทีบบักข่อหล่อมัด มัดขึ้น แปดพันสี่ดูว่าจะได้สักกี่น้ำครับ เอาเสียกันพยายามจะดมหำคุณเอ้ยบักข่อหล่อแล้วตอนนี้ เอามัน มันแม่อยู่ใกล้อยู่อ้าวคุบหนูอีกแล้วอ้าว โอ้เสียกันครับ โอ้